ตอนนี้มันไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยเหลือแต่ฟันปลอมเนี่ยฮะมันการขบเคี้ยวเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร นะฮะคง กัดกินตอนข้างหน้านี่คงไม่ได้นะฮะคือถ้าเป็นไปได้ก็คือต้องเคี้ยว เป็นทีละนิดทีละนิดตรงกรามแต่ถ้าฟันหน้านี่เป็นไปไม่ได้เลย
Asavanant Dental Clinic ให้คุณยิ้มได้สวยสนิท วิวัฒนาการจะก้าวไกลไปเพียงใด พวกเราจะพัฒนาไปเพื่อคุณ Asavanant Dental Clinic The Dentistry Magic. With technology and wonders of science, we really can give you a smile. The beautiful smile. We'd like to serve and we share. Want you to know we care. ให้บริการทุกคนด้วยรอยยิ้ม ทุกครั้งให้คุณมั่นใจ Asavanant Dental Clinic ให้คุณยิ้มได้สวยสนิท วิวัฒนาการจะก้าวไกลไปเพียงใด พวกเรามั่นใจ มุ่งพัฒนาเพื่อคุณ We really care for you. มุ่งพัฒนาเพื่อคุณ We really care for you.
Asavanant Dental Clinic ให้คุณยิ้มได้สวยสนิท วิวัฒนาการจะก้าวไกลไปเพียงใด พวกเราจะพัฒนาไปเพื่อคุณ Asavanant Dental Clinic The Dentistry Magic. With technology and wonders of science, we really can give you a smile. The beautiful smile. We'd like to serve and we share. Want you to know we care. ให้บริการทุกคนด้วยรอยยิ้ม ทุกครั้งให้คุณมั่นใจ Asavanant Dental Clinic ให้คุณยิ้มได้สวยสนิท วิวัฒนาการจะก้าวไกลไปเพียงใด พวกเรามั่นใจ มุ่งพัฒนาเพื่อคุณ We really care for you. มุ่งพัฒนาเพื่อคุณ We really care for you.
Asavanant Dental Clinic ให้คุณยิ้มได้สวยสนิท วิวัฒนาการจะก้าวไกลไปเพียงใด พวกเราจะพัฒนาไปเพื่อคุณ Asavanant Dental Clinic The Dentistry Magic With technology and wonders of science we really
คือเดิมทีเนี่ยถ้าหากว่า ถ้าไม่ implant เลยถ้าเป็นฟันปลอมธรรมดาเนี่ย การขบเคี้ยวด้วยฟันข้างหน้ามันจะไม่มีกำลัง สองทำให้เหงือกนี่มันมีอาการอักเสบมาก ต้องปกติแล้วต้องเคี้ยวกันแบบกระจุบกระจิบเหมือนคล้ายๆพวกหนูทานกัน นะผมจะลองนะเนี่ย หมอเขาบอกลองได้ กัดได้จริงครับ กัดลง กัดได้ แต่เวลาเคี้ยวตอนนี้มันยังใหม่อยู่ประสาทสัมผัสผมยังไม่ไม่ไม่ยังมียาชาอยู่มาก แต่เป็นเพียงเราเอาเป็นทดลองกันก็แล้วกัน ว่าใช้ได้ และก่อนจบนี้ผมขอขอบคุณหมอทุกๆคนนะฮะ ที่ทำให้ผมมีฟันเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะนี่ เป็นเวลาระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผมไม่มีฟัน เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เป็น กรรมดิซีดมาตั้งนาน นะ วันนี้ก็ดีใจมาก หวังว่าคงไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับทุกคน
ครับขอบคุณครับ